ครับ นะครับนะ
ผม ดึงคันนมนะครับ มาถึงหมายแล้วครับ6 โมงเช้านะครับ วันนี้โล่งนะครับ เพื่อนนักตกปลายังไม่มานะครับผม ครับรถก็จอดข้างไหลทางตรงนี้นะครับ วันนี้มา2 คนกับน้าติ๊กนะครับ รถจอดตรงนี้นะครับผมข้างไหลทาง ทางลงขึ้นลงยากหน่อยนะครับ ครับถึงหมายแล้วนะครับนี่ครับ หน้าหมายของเราก็จะตรงนู้น ทางลงนะติ๊กเดินลุยไปก่อนแล้วนะครับผม ครับทางลงหน้าหมายนะครับ ต้องเดินลุยน้ำไปนะครับผม ดูนะครับ นาติ๊กเดินไปก่อนแล้วนะครับผม หน้าหมายก็จะประมาณนี้นะครับ ครับเตรียมอุปกรณ์ก่อนครับผมครับเตรียมอุปกรณ์เสร็จ ไปลุยกันเลยนะครับผมนี่นะครับทางลง ค่อนข้างชันหน่อยนะครับทางลง มาวันนี้น้ำขึ้นนะครับ นี่นะครับต้องเดินลุยน้ำไปนะครับผม แนะนำให้ใส่รองเท้าบูทมาด้วยนะครับ นี่นะครับทางเดินไปหมาย เดินลุยน้ำค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับ ครับนาติ๊กก็เตรียมอุปกรณ์อยู่นะครับผม ครับนี่ครับ วันนี้มากับนาติ๊ก2 คนนะครับ นี่นะครับสภาพทางเดินขึ้นหมาย ครับมีกระต๊อบที่พักหลบฝนหลบแดดได้นะครับ ครับเราจะลงเบ็ดฝั่งนี้นะครับผม น้ำขึ้นเยอะครับวันนี้น้ำแดง ครับนาติ๊กลงฝั่งนู้นนะครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนาๆ ที่ชื่นชอบและมีใจรักในการตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ผมน้าชา มีโอกาสพามาออกหมายแม่น้ำน้อยครั้งแรกนะครับ หมายนี้ยังไม่เคยมานะครับผม เพิ่งมาครั้งแรกไม่รู้ว่าจะมีแต้มมีตัวให้นาๆได้รับชมกันหรือเปล่านะครับ วันนี้ลงเบ็ดทั้งหมด7 คันนะครับ ตามลุ้นต่อไปนะครับว่าจะมีแต้มมีตัวให้นาๆได้รับชมกันหรือเปล่า ส่วนสูตรเหยื่อที่ใช้นะครับ ก็เป็นเช่นเคยครับผม สูตรเหยื่อคันพุ่ง2สูตรปลาแม่น้ำนะครับ ส่วนพิกัด หมายแม่น้ำน้อยแห่งนี้นะครับ ผมจะปักหมุดไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับ นาท่านใดสนใจก็กดเข้าไปดูใต้คอมเมนต์นะครับผม แชร์พิกัดทุกหมายนะครับ กดติดตามไว้นะครับผม ว่าจะพาไปออกหมายที่ไหนบ้างนะครับผม ครับตามลุ้นตามเชียร์นะครับ วันนี้จะมีแต้มมีตัวกันหรือเปล่า ครับผม เตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ
สวัสดีครับผม
ผมออกมาครั้งแรกเหมือนกันผม
ครั้งแรกครับ
เคยมาไม่นาน มีนานาเข้ามา ตกร่วมกันอีกคนนะครับ นานาแกเดินเข้าไปด้านในนะครับผม มีกระต๊อบที่พักเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ
แน่นี่แหละ
หมายนี้ต้องเดินลุยน้ำขึ้นมานะครับผมนานาสองท่านเดินลุยน้ำขึ้นมาแล้วครับ
สวัสดีครับ
นะครับ
สวัสดี FC ทุกท่านนะครับสวัสดี FC นัชชานะครับผม
ครับสวัสดีครับ ครับผมมันหมานะครับวันนี้
หมาเฮงๆทุกคนครับ
ครับ ครับนาแกลงด้านในนะครับ มีที่พัก หลบฝนหลบแดดนะครับ
สู้ชีวิตมาก
ครับผม ครับ เรามาผสมเหยื่อกันเลยนะครับผม เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็เป็นเหยื่อสูตรคันพุ่ง2นะครับ สูตรปลาแม่น้ำนะครับผม ส่วนสูตรเหยื่อ ผมจะลง ไว้ใน EP ถัดไปนะครับ วิธีการผสมสูตรเหยื่อตกปลาสูตรคันพุ่ง2สูตรปลาแม่น้ำนะครับ นาท่านใดสนใจสูตรเหยื่อ ก็กดติดตามช่องนาชาพาตลอนไว้นะครับ เป็นเหยื่อสูตรประหยัดนะครับ บอกหมดไม่มีกั๊กครับผม ครับวิธีการผสมเหยื่อหน้าหมายนะครับ ไปชมกันเลยนะครับ นี่นะครับเหยื่อ ปั่นมาเมื่อคืนนะครับ หอมๆเลยครับผมผสมกะทิชาวเกาะ1กล่องนะครับ ที่หน้าหมาย ที่1กล่อง ก็ผสมน้ำหน้าหมายนิดนึงนะครับผม ครับ ประมาณนี้นะครับเหยื่อ ตะกร้อก็ใช้เป็นตะกร้อ4เซนนะครับ ตัวเบ็ดจิโน่เบอร์4นะครับผม เหยื่อเม็ดโฟมนะครับผม ครับเหยื่อแล้วก็นวดนิ่มๆนิดนึงนะครับน้ำไหลครับ ประมาณนี้นะครับเหยื่อ นวดให้นิ่มนิดนึงนะ ขึ้นตะกร้อเลยครับ ครับ เบ็ด3ดวงนะครับ แปะ ซ้ายขวาอย่างละ ดวงนะครับ แล้วก็ห้อยท้ายขนมปังฟาร์มเฮาส์นะครับ ครับวิธีการเกลี่ยขนมปังนี่ครับ ฝังตัวเบ็ดเข้าไปในขนมปังนะครับ ขมวนเข้าไป บีบที่ก้านเบ็ดนะครับขนมปังจะได้ไม่หลุดนะครับ แต่ประมาณนี้นะครับ ครับ และขาดไม่ได้ครับประมาณครับ หัวเชื้อใบเตยครีมนะครับ Fishing Color Fishing Color กลิ่นใบเตยครีมนะครับ จุ่มขนมปังนะครับผม ครับผมจะเทใส่ขวดนะครับแล้วป๊อกกี้ฉีดนะครับ ครับนี่ครับ หัวเชื้อ Fishing Color นะครับ ประมาณนี้นะครับ ฉีดไปที่ ขนมปังห้อยท้ายนะครับ ครับแค่นี้ก็พร้อมปั้นเสร็จแล้วนะครับผมนี่นะครับ ปั้นเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับเหยื่อ ครับขณะนี้ก็เตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วนะครับผม วันนี้ลงเบ็ดทั้งหมด7คันนะครับ นี่นะครับ ปั้นเหยื่อเรียบร้อยเตรียมที่จะลงแล้วนะครับผม ครับพร้อมแล้วไปลงเหยื่อกันเลยนะครับ วันนี้ก็เอาเบ็ดเล็กมาตีปลากระมัง ข้างฝั่งอีก3คันนะครับผม แต้มแรกกระมังเล็กนะครับ ตีข้างฝั่งนะครับผม ครับ มาแล้วนะครับตะกอกแต้มแรก ครับมันมาแล้วครับตะกอกแต้มแรกมาแล้วนะครับ ครับ ลุ้นต่อไปนะครับ
ฮะ ผมดึงผมยืดเองนะครับแค่นี้แหละ โยโย ตัดไหม ครับ มาแล้วครับนะ ใส่ครึ่งโลพระชา
ครับตะกบไซส์สวยๆมาแล้วครับผม ดึงคันนมนะครับ คิดว่าหลุดไปแล้วครับตอนแรก
สวยด้วยมึงเอ้ย
ครับไซส์สวยนะครับตะกบ นี่นะครับ ตามมือต่อไปนะครับ สูตรเหยื่อครับเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้นะครับผมติดตามใน YouTube ได้เลยนะครับ
กระชังผมยังไม่โดน
ตีเมื่อกี้ครับคันนี้ ครับ ครับ กำลังไซส์สวยนะครับผม กินไม่รู้ตัวนะครับ ดึงขึ้นมาจะเปลี่ยนเหยื่อนะครับผม ครับ ปลากระมังไซส์ฝ่ามือเลยนะครับผม กินไม่รู้นะครับเปลี่ยนเหยื่อติดขึ้นมาเฉยนะครับผม ครับต่อไปนะครับ
คือดึงเอาดึงเอาแท้ลูกพี่
ปลาขาวครับปลาขาวด้วย
เราไปแม่น้ำเจ้าพระยามา2 อาทิตย์ก่อน เราไปเบิดละ
ได้ครับไป
โอ้ยแค่เราก็ กาไล่นี่กันละกาไล่ต่อเรา จะไปจับเราไล่ตัวนี้เลย
ครับ500คนอยู่ครับ ผม ที่จะเริ่มตามรับสูตรเดียววันนี้นะครับเข้าไปดูได้ครับผม เดี๋ยวสูตรตามแม่น้ำเดี๋ยวผมจะลงให้ครับตัดต่อเรียบร้อยแล้ว
ผมจะโทรแม่น้ำนี่แหละ
ครับเดี๋ยวผมลงให้ครับ ตัดต่อเรียบร้อยไม่ได้ลงครับผมครับขณะนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วนะครับผม ปลาก็เข้าเรื่อยๆนะครับ ถือว่าไม่แห้วครับกับการมาหมายแม่น้ำน้อยครั้งแรกวันนี้ ได้ตะโกกมา5แต้มนะครับแล้วก็ปลากระมังอีก2-3แต้มนะครับผม ก็ตามลุ้นตามเชียร์ต่อไปนะครับว่าจะมีแต้มมี ตัวให้นาๆได้รับชมเพียงใด ครับดูหน้าหมายนะครับผม นี่ครับหน้าหมาย โล่งนะครับวันนี้ ตรงนู้นก็มีน้ำลงอีก 3-4 ท่านนะครับเป็นเพิงพักหลบแดดหลบฝนได้นะครับ น้ำแดงนะครับวันนี้ ลมพัดแรงด้วยนะครับ ปลาก็เข้าเรื่อยๆครับแต่ไม่ถือว่าจัดนะครับ นี่นะครับมีกระต๊อบหลบแดดหลบฝน ครับตัวนู้นนะติ๊กก็ลงนะครับผม ตามไปก็ตามลุ้นต่อไปนะครับ เดี๋ยวเย็นๆมาส่งงานอีกทีนะครับผมตามลุ้นตามเชียร์ต่อไปนะครับ เรียบร้อยแล้วยังไม่ได้ลงครับผมตามไปครับ เอาละครับตะกกน้อยอีกหนึ่งแต้ม ครับ ต่อไปนะครับ เก็บอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมได้เวลากลับแล้วนะครับ ขณะนี้เป็นเวลา 4 โมงเย็นแล้วนะครับผมเดินทางไกลครับ ถือว่ามาเช็คหมายให้แล้วนะครับผม หมายแม่น้ำน้อย บางไทรนะครับผม ปลาที่ได้ก็เป็นปลาตะโกกนะครับถือว่าโอเคอยู่นะครับผม ครับไปดูผลงานกันเลยนะครับ ครับส่งงานนะครับผมไปดูผลงานกันเลยนะครับ
งานวันนี้นะครับ ก็ พอได้ครับ
ครับ ผลงานวันนี้นะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะครับ พอได้ลาบได้ต้มอยู่นะครับ พอมีผลงานให้นาๆได้รับชมกันนะครับ ผลงานปลารวมก็ได้ประมาณนี้นะครับ ตะโกกไซส์สวยอยู่นะครับ พอได้ต้มได้ลาบ สำหรับการมาหมายแม่น้ำน้อยครั้งแรกนะครับถือว่าโอเคอยู่นะครับ ครับ น้าท่านใดสนใจก็ มาตามพิกัดใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับผม ครับผลงานประมาณนี้นะครับ ครับผลงานประมาณนี้นะครับตะโกกสายสวยอยู่นะครับ ถือว่ามีไม่แห้ว มีแต้มส่งงานให้นานาได้รับชมกันนะครับผม เก็บอุปกรณ์ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ช่องน้าชาพาตลอนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ส่วนน้าท่านไหนสนใจสูตรเหยื่อตกปลาคันพุ่ง2สูตรปลาแม่น้ำนะครับผม ติดตามไว้นะครับผมจะมาลงสูตรเหยื่อไว้ให้นะครับผมเพื่อเป็นแนวทางในการตกปลาแม่น้ำนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับ ครับพามาดูบรรยากาศก่อนกลับนะครับสำหรับหมายแม่น้ำน้อย กับการมาครั้งแรกครั้งนี้ใน สำหรับการมาครั้งแรกนะครับ หมายที่เราตกอยู่ตรงนู้นนะครับผม จะเป็นกระต๊อบเพิงพักหลบแดดหลบฝนได้นะครับ ส่วนทางลงจะลงตรงนี้นะครับ รถก็จอดไหลทางได้นะครับเพราะถนนกว้างครับ นี่นะครับ จอดไหลทางได้สบายนะครับ ถนนกว้างขวาง นี่นะครับทางเดิน ครับน้าติ๊กแบกปลากลับบ้านไม่ไหวแล้วครับ <laughs> ได้เยอะเลยครับ
ครับผม
ครับ นี่นะครับบรรยากาศหน้าหมายก่อนกลับนะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ ขณะนี้ก็เก็บอุปกรณ์ขึ้นรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม นะครับ เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอุปกรณ์เตรียมเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ ถือว่าโอเคนะครับนี่นะครับรถจอดอยู่ไหลทาง หมายที่เราตกก็ตรงนู้นนะครับผม มีกระต๊อบมีทางอยู่นะครับ นี่นะครับ ส่วนทางลงต้องเดินลงไปตรงนี้นะครับผม แล้วหมายที่เราตกตรงนู้นนะครับเป็นกระต๊อบทำไว้ให้นะครับผม ครับ เตรียมตัวเดินทางกลับแล้วนะครับผม ครับกับการมาครั้งแรกหมายแม่น้ำน้อยนะครับ ครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมเดินทางไกลครับ ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ